วันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ 3 ต้นทุนแฝงนะครับผมที่คนทำธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้ครับต้นทุนแฝงที่1ครับต้นทุนในเรื่องของของเสียครับโดยปกตินะครับเวลาที่เราทำการซื้อของมาเนี่ยมันจะมีในส่วนของของเสียที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้หรือเป็นของเสียนะครับที่แฝงเข้ามากับขยะรีไซเคิลที่เราซื้อเข้ามานะครับตัวนี้เนี่ยเป็นต้นทุนอะไรที่โคตรอันตรายเลยเพราะว่ามันไม่สามารถประมาณการแบบเป๊ะๆได้แต่มันจะต้องใช้วิธีการประมาณการความเสียหายเป็น percentage เข้าไว้นะครับอันนี้เป็นต้นทุนแฝงที่1ที่พวกคุณควรจะรู้ไว้ครับต้นทุนต่อมาครับไอ้พวกเครื่องจักรพวกนี้หรือว่าเป็นพวกเครื่องอัดต่างๆหรือรถโฟล์คลิฟต์เนาะเวลาที่เราทำการซื้อเครื่องจักรพวกนี้มาเนี่ยมันไม่ได้ซื้อแล้วจบเลยนะแต่มันยังต้องมีค่าพวกการ maintenance ซ่อมบำรุงถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกต่างๆนะพวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นทุนแฝงนะครับผมที่แฝงมาโดยที่คุณอาจจะลืมนึกไปเนาะเวลาที่เราทำการซื้อเครื่องจักรใหญ่ๆมาครับและต้นทุนแฝงที่3ที่ผมค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆนั่นก็คือในเรื่องของความปลอดภัยและสวัสดิการของบุคลากรของผมครับแน่นอนว่าในบริษัทของเรานะครับเรามีบุคลากรค่อนข้างเยอะนะครับปกติบุคลากรของเราในบริษัทเนี่ยจะหมุนเวียนกันอยู่ประมาณสัก20อัตรา20กลางๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับก็คือในเรื่องของอุปกรณ์ safety ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องแบบนะครับเรื่องของถุงมือเนาะหรืออุปกรณ์ป้องกันต่างๆที่เราจำเป็นจะต้องทำการซื้อนะครับผมเพื่อให้เขาเนี่ยมีความปลอดภัยที่สุดนอกจากนี้เองมันยังมีในเรื่องของสวัสดิการต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกประกันต่างๆเนาะประกันอุบัติเหตุประกันหมู่อะไรเงี้ยเราก็ต้องทำการทำไว้ให้เนาะหรือจะเป็นในส่วนของสวัสดิการต่างๆนะครับที่เราจัดสรรไว้ให้กับเขานะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในต้นทุนแฝงเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือ3ต้นทุนแฝงนะครับที่คนทำธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเนี่ยไม่ควรมองข้ามควรจะให้ความสำคัญกับเขาเยอะๆเนาะอย่าลืมนะสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้นะการบริหารต้นทุนเป็นอะไรที่โคตรสำคัญสำหรับธุรกิจรีไซเคิลแบบเราครับ